มาเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อครับบ่าวอ้วนคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มากินก้อยครับ ก้อยหลายจังหวัดเด้พี่น้อง
ว่าแจ่วเห็ด
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนี่เนาะ
ใส่ปลาหมึกพร้อม
เห็ดปวก ปลาหมึก
ปลาหมึกเหี่ยใส่ก็เลยใส่เลย
ใส่เลยปลาหมึก ตำหุ่งครับพี่น้อง นี่ครับ
ลงยูทูบเด้อ เฮ็ดหน้ารอๆ เด้อ
ใหม่ๆ ดาวอยู่ในแชทเก่า
แกงหน่อไม้ ก้อยขมอำลำเลยพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง มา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  กินนำกันนี่ นี่ครับ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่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  ทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว ต่างประทงประเทศ นี่เด้อครับนี่ ม่วนคือเก่าครับ คนอีสานจังใดก็ม่วนคือเก่า คนอีสานบ้านเฮา แซ่บ น้ำลำไยพี่น้อง ฆ่าเชื้อก่อน ก่อนกินก้อย ครับ ก้อยแซ่บพี่น้อง
เออ โทรไปแล้ว
นี่ครับ
มันไม่มีเฟซคนอยู่บ้าน
มีเมนูมื้อนี้แกงเห็ด แกงเห็ดใส่หน่อไม้แม่นบ่ ฮะ เธอแกงเห็ดใส่หน่อไม้ใช่ไหม นี่ครับ โอ้ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อบอุ่นกว่านี้บ่มีได้ คนอีสานนี่ อยู่ไสเขาก็ฮักแพงกันได้พี่น้องเลย แซ่บครับ นี่ครับ ฝั่งทางนั้น ฝั่งไอ้แม่บ้านครับ ฝั่งแม่บ้าน นี่ครับ หอมห่วยๆ พี่น้อง
เอา ยกให้
กินผักคา กินปลาแดก
ใส่แกงมาม่าเลย
<laughs> เอาไว้ มาพี่น้องมา
ย้ายบ้านว่าไปปั่นงานแต่ง
<laughs> ครับแซ่บเนาะ
กับข้าวร้ายขนาด
พี่น้อง ข้าวไหม้ครับ โอ้ ขาวห่วยๆ เลย กลิ่นหอมห่วยๆ
มาแบ่งมาทางนี้
ต้ม มันก็ครบสูตรเท่านั้นแล้วเนาะ ก้อยขมต้มแซ่บเนาะ
ก้อยขมต้มแซ่บ
ตักน้ำใส่เลย ตักน้ำใส่หั่นแหละ แล้วก็เทลงเลย
ตักน้ำใส่ล่าง ล่างใส่เลย ล่างมันมีที่ตกลง
มา มาพี่น้อง
บ่ได้เอาผักใส่
ใส่ใส่
อันต้ม
ก้อยขมต้มแซ่บกับพี่น้อง อื้อหือ นี่
เอาอันเนี้ยซุป
นี่ครับ เบิดพอดี พอดี ใส่ซี่
โอ้ย ใส่นี่เหลือมาเติมนั่นเอง
เดี๋ยวก่อนจะเนี่ย จวดนี่พี่น้อง ต้มแซ่บตัวนี้ ก้อยขม อันนี้ขมแห้งด้วยพี่น้อง อันนี้ขมพอดีเลยนะ แกงหน่อไม้พี่น้อง โอ้ย เบิดเท่านั้น นี่ครับ
บ่ ไอ้ขวัญเราแบ่งมา หนูยังบ่ทันได้เอา
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ครับ โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง นานๆ จะได้กินเหมือน โอ้ย นี่เด้อพี่น้อง นี่เด้อ นี่ครับ นับเอาเด้อ มีไผเนี่ย แซ่บหลาย เอาครับ นี่ครับ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ไว้พบกันใหม่ บ่าวอ้วนขออนุญาตกินก่อนนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ
ผู้ใดเอามาให้
ปลาตั้งไว้
ที่นี่ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
เอามาวางไว้
ปลาตั้ง